สวัสดีค่ะ เป็นสมาชิกกลุ่มต้นกล้าเทิดทูนสถาบัน วันนี้พวกเรารวมตัวกันมารับเสด็จในหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ท่าน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน มีความสุขเกษมสำราญนะคะ สิ่งที่เราได้คือเวลาเรามารวมตัวกันเพื่อพระองค์ท่าน เราจะรู้สึกมีความสุขปลาบปลื้มใจนะคะ และอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้รับพลังบวกกลับไปด้วยค่ะ และพวกเราทุกคนเนี่ยรักสถาบันทั้งสามสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะ พวกเราพร้อมที่ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดไป และพวกเราก็จะรักสถาบันกษัตริย์ตลอดไปค่ะ
ในวันนี้ที่เรามีพี่น้องมวลชนมานะครับเนื่องในวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในวันนี้ก็รู้สึกปลื้มปิตินะครับที่เห็นปวงชนชาวไทยมาแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ของเรานะครับในวันนี้ก็ขอให้พระองค์นะครับทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะครับอยู่เป็นมิ่งขวัญของชาวไทยอย่างนี้ตลอดไปครับขอบคุณครับ